ลวงนี่เพิ่งเปิดกล้องไปไม่นานนี้เองนะคะ เรื่องเคมีไม่มีปัญหาชิปปี้กับเพื่อนเขาเขากลับมาเจอกัน โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าโรแมนติกดราม่านี่คือแบบจริงจังซีเรียสเครียด เพราะว่ามันมีมันมีความขัดแย้งกันลึกมากอะค่ะ ตอนนี้บทมาเกือบจบแล้ว
อ่าน่าสนใจทุกเรื่องนะคะ แล้วเมื่อกี้พี่น้องพูดถึงชิปปี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
และตีลวงนี่ดราม่าใช่ไหมคะ แต่ที่เราจะได้คุยกันในช่วงหน้าค่ะ comedy แน่นอนนะคะ เทพธิดาปลาร้าค่ะ ชิปปี้มาพร้อมกับผู้จัดพี่กอบสุข แล้วก็แคทด้วยค่ะ
ของกันขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เทพธิดาปลาร้าละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่าย Step Onward กำกับการแสดงโดยณรงค์จารุจินดา ใบหม่อนรับบทโดยชิปปี้ศิริน สาวบ้านนอกติดดินที่ชีวิตต้องมาเจอกับมหัศจรรย์ รับบทโดยกระทิงขุณณรงค์หนุ่มไฮโซผู้ไม่ยอมโหลด้วยประการทั้งปวง
เธอเป็นคนรับใช้ฉัน อย่ามาสั่งเจ้านาย
แกะตัวน้ำขุ่นๆเอาสีข้างเข้าถูระวังสีข้างสิถลอกเด้อ
กับการต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนอกเพื่อหวังจะได้แต่งงานกับร่วมฤดี รับบทโดยน้ำหวานกันนาพร คนรักที่วางแผนจะเอาสมบัติจากมหัศจรรย์ เรื่องราวต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นกับใบหม่อนและเพื่อนซี้สุดฮาคำหลอย รับบทโดยแคทตินยาเสริมทัพด้วยนักแสดงอื่นๆ อาทิแซคชุมแพ สเตฟานีเลิร์ช และอีกมากมาย ติดตามเรื่องราวสนุกฟินฮาแบบจัดเต็มของละครเรื่องนี้ได้ตอนแรกวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางหน้าจอช่อง สาม กด สามสิบสาม การันตีความสนุกโดยผู้จัดกอบสุขจารุจินดาณชนนท์ศรีสัมพุทธรายงาน
โอ้โหแค่เห็น teaser เราก็รู้แล้วนะคะว่าละครเรื่องเทพธิดาปลาร้าเนี่ยแนว comedy
และเห็นด้วยว่าใครเป็นผู้จัดก็ยิ่งรู้เข้าไปใหญ่แล้ว
ค่ะ
ได้ยินเสียงหัวเราะนี่ confirm เลย
ว่าการันตีเลย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
พี่
ะ
ครับพี่กอบครับ
กอบสุขชิปปี้แล้วก็แคทติรยานะคะ
แคท
เป็นไงคะเมื่อกี้ดู teaser ของเรา
ใครเป็นคนตัด
งงเสียงหัวเราะตัวเองเลย
หนูบอกให้ใส่เอง
ขำอะ
หนูบอกให้ใส่บอกว่ามันต้องมีการันตีความสนุกโดยคนนี้แล้วต้องเอาหัวเราะขำๆแบบนี้มา
ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะหัวเราะอย่างเดียวพอ
เออค่ะแล้วเมื่อกี้เราก็เห็นสองคนนี้นี่ก็แบบว่า ลีลาการแสดงนี่คือเข้ากันได้ดีมากเลยทีเดียวเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงความท้าทายกันก่อนนะเพราะว่าเรื่องนี้ที่เห็นเนี่ยชิปปี้เนี่ยก็ต้องพูดเป็นภาษาอีสานใช่ไหมแล้วก็แคทด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าหามันท้าทายยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับชิปก่อนอื่นเลยคือไม่เคยพูดภาษาอีสานมาก่อนเลย แล้วก็ไม่เหมือนไม่คุ้นชินกับภาษาอีสาน
อ่า
เพราะว่าอาจจะมีหลาย ๆ คนที่มีแบบว่าคนใกล้ตัวเป็นคนอีสานอะไรเงี้ยสำหรับชิปแบบไม่มีเลย แล้วก็คือเหมือนต้องมานั่งเริ่มนับหนึ่งใหม่ ตอนที่เล่นเรื่องนี้คือวันที่ถ่ายวันแรกยังจำได้เลยว่าไม่ได้เลยต้องให้ครูมาประกบเหมือนจะมีครูสอนภาษาอีสาน
อ่า
อืม
แบบคอยอยู่หน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาษาไทยชิปยังยากเลยนะ
เออ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบยากมาก
ค่ะ
คือคือไม่ เหมือนพอเราฟังเราก็ไม่เข้าใจแล้วเราจะ
อืม
ครับ
พูดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า จะแสดงอารมณ์ยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออค่ะแล้วแคทล่ะ
แต่ว่าก็มีเพื่อนค่ะ
ค่ะ ก็มีเพื่อนที่เรียนไปด้วยกันนั่นแหละค่ะ
ใช
ขอ่งหนูก็แม่เป็นคนอีสานค่ะ จะได้ยินมาตลอดตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าเวลาพูดอ่ะ ก็คือต้องเริ่มใหม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันมันยากแล้วก็เอ่อตามบทอ่ะก็คือก็ไม่ได้ยากเท่า
อืม
improvise อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะด้วยความที่เราไม่เก่งภาษาอีสาน
เออ
จะ improvise อะไรขึ้นมาเราก็ต้องแบบเอ้ยมันจะเพี้ยนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อค่ะ
เออ
พอยกตัวอย่างได้ไหมคะคำไหนหรือประโยคไหนที่เรารู้สึกบอกโหจำติดใจเลยคำเนี้ย
สักคำหนึ่งใช่ไหม หลายเทคอ่ะ
ถ้าพูด พูดติดปากอ๋อหลาย take โหเยอะค่ะแต่ส่วนมากจะชอบหลุดว่ายากค่ะแบบเวลาแบบอ่านมาแล้วแบบโอ้โหยากมากบางทีบทยาวแบบยากค่ะ
ยากคัก อ่าฮะ
อย่าคัด
อ๋อยาก
เออ
คือค่ะ
มาก
ยากมากอ๋อ
ยาก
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 มาก <laughs>
คักคัก
จะฟังชิปปี้บ้างอ่ะ
ใช่ค่ะ
ชิปปี้ไม่ยอมพูดเลยอ่ะ
ข่อยข่อยว่าวบ่ข่อยเก่งเด้อ แต่ก็ว่าวได้ได้นิดหน่อย
เออได้จากไหน
ได้จักหน่อยได้จักหน่อย
เออ
ค่ะทีนี้เทพธิดาปลาร้าเนี่ยหลายคนก็คงจะได้เคยได้ชมมาก่อนเพราะว่าพี่พี่กอบสุขเองก็เคยทำมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเวอร์ชันนี้มันจะแตกต่างยังไงบ้างแล้วเพิ่มความสนุกสนานเนี่ยยังไงคะ
คือเอ่อทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยอะนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ได้เปลี่ยนมันก็คือวิถีวิถีชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
ของคนในต่างจังหวัด
ค่ะ
เป็น
ชื่อควายเหรอคะ
ชื่ออีหยอด
อ๋อ
อ๋อ
นะมันจะมีสองตัวตัวหนึ่งก็ฉลาดมาก ตัวหนึ่งก็ดื้อมาก
ค่ะ
ตัวที่อยู่บ้านเนี่ย ดื้อนะตัวนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ดื้อแต่อีกตัวก็ฉลาด
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
อีหยอดไง
อ๋ออียอด
อ๋อแต่ขี่แต่ชิปขี่มาแล้วนะอีหยอดเนี่ย
อืม
ใช่
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างการขี่ควายชิปทำหลายอย่างมากเห็นตั้งแต่พูดภาษาอีสานขี่ควายดำนา
ใช่ค่ะ คืออะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยคิดจะทำก็ได้ทำค่ะ เหมือนแบบว่าขี่ควายไถนาขับอีแตนอะไรต่างๆ นานา คือจริงๆต้องบอกว่ามันมันยากหมด เพราะว่าเราไม่เคยมาก่อนแล้วยิ่งด้วยถ่ายกับสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
คือมันเป็นอะไรที่เรา control ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องใจเย็น เพราะว่าเหมือนพอเขาเหนื่อยเขาก็จะไม่อยากทำก็จะมีแบบว่างอแงบ้างอยากเดินลงไปแช่น้ำบ้างเพราะเวลาเราถ่ายก็คือถ่ายกลางแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืม
ซึ่งซึ่งก็ก็ยากแต่ว่าก็ผู้กำกับเก่งค่ะ
นี
แล้วเราก็เหมือนแบบ
่
เหมือนเราก็ต้องมีสมาธิตลอดด้วยเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าควายได้แล้วเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องเทคใหม่ใช่ไหมคะ
อ๋อคือต้องเตรียมกับควายก่อนใช่
ควายได้เรา
เออ
ไหมเอาให้ผ่านนะเทคเดียวผ่าน
ไม่ได้นี่แย่ คนก็จะว่าเลยนะว่าควายได้คนไม่ได้
เออ
ใช่ก็ต้องพร้อมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออค่ะแล้ว
เออ
ของแคทล่ะ
เอ่อแคทเองนี่วันนี้แต่งตัวสวยนะ
เออ
ในละครนี่คือแต่งตัวแบบนี้เลยเหรอคะนี่มาในชุดละครเหรอคะ
นางเก็บกดค่ะในละครเราไม่ได้ใส่เลยอย่างนี้
ในละครค่ะ ในละครไม่รองเท้าแตะก็ผ้าใบค่ะแล้วก็จะใส่วนๆอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ
เออ
อืม
ใช่ก็จะเป็นกางเกงยีนเสื้อยืดธรรมดาก็ชิลกันตลอดแต่งหน้าก็แทบไม่ได้แต่งกันเลยค่ะ
อะไรของแคทที่รู้สึกว่าโอ้โหแบบ
เออ ติดใจ
เออท้าทายนะเออเออ
หนักอะอันเนี้ยของชิปเขามีขี่ควายมีดำนาของแคทมีอะไรคะ
ของชิปอะต้องชมอย่างหนึ่งเขาไม่กลัวสัตว์อะไรเลยค่ะ
เออ
เลยแต่หนูเนี่ยด้วยความที่แบบในซีนเราจะมีทั้งจับปลา
จับปลาอะไรอย่างงี้
จับปลาช่อนเอ่อจับเอ่อหอยเล่นกับงูแล้วก็เล่นทั้งสองตัวเลยค่ะ
กบอะไรอย่าง
เล่นกับงู
มีทั้งงูตัวเล็กแล้วก็งูตัวใหญ่ซึ่งงูตัวใหญ่อันเนี้ยยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะพุ่มกับดีค่ะเอ่ออะไรก็จะเอาเหมือนอะไรมากั้นให้เราไม่กลัวมากแต่มันจะมีซีนที่เป็นงูตัวเล็กต้องไปเล่นกันบนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นซีนที่งูต้องมาแบบจ้องหน้าหนูอันเนี้ยอันนี้กลัวมาก
เออ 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 เออเออ อ๋อนี่งูจริงไม่ใช่ซี จีเหรอคะ
โอ้ย
งูจริงค่ะ
งูจริงแต่ชิปก็เก่งมากเลย
จริงค่ะงูเขียว
ใช่นี่ไม่กลัวเลย
ชิปนะ งูก็ไม่กลัวคังคกก็ไม่กลัวควายก็ไม่กลัว
อืม
กลัวคนเดียวกระทิง
กระทิง
กลัวกระทิง อันนี้น่ากลัวมากนะคะ เป็นยังไงงั้นเมาส์เลยค่ะกระทิงเป็นยังไงคะ
เมาเลย
คือกับกระทิงนี่ก็คือ คือก็ก็
พูดไม่ออกเลยเหรอ
หรือว่ากระทิงกลัวชิปก็ไม่แน่ใจนะคะ
เออ
ใช่คือคือจริงๆแล้วอะต้องบอกว่าการถ่ายละครกับสัตว์กับการถ่ายละครกับกระทิงใช้ความอดทนเท่าๆกันเลยค่ะ
ว้าว
โอ้
โอ้ย
ย
นี่คนไม่มาโดนโดนหนัก
เป็นยังไงกระทิงเขาเป็นยังไงคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือคือสติเขาสมาธิเขาจะสั้นเท่าๆกับสัตว์เลยค่ะเหมือนเหมือนเวลาเราเราเล่นกับเขา
ไม่ไม่เจาะจงชนิดสัตว์ใช่ไหม
ไม่ได้เจาะจงค่ะแต่หมายความว่าคือเวลาเล่นกับเขาบางครั้งเขาก็จะแบบอ่ะเขินและสมาธิเขาก็จะหลุดหรือบางครั้งจำบทไม่ได้หรือว่าเหมือนเหมือนแบบ
โอเค
blocking อะไรอย่างเงี้ยหรือแดดหรืออะไรหลายๆอย่างคือเขาก็จะมีความแบบว่า เหมือนเขาเด็กกว่าเราเขาก็จะมีความกลัวชิปด้วยเวลาเล่นก็เขาก็จะมีคืวามแบบเกรงนิดนึงแต่ว่าพอหลังๆเขาก็เริ่มแบบอ่ะรู้แล้วว่าพี่ชิปชอบแซวชอบแบบแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดีขึ้นหลังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ ม อ่า เขาเป็นพระเอกเรื่องแรกด้วยนะกระ
อ๋อ ใช่ค่ะ
กระทิงเขาจะโดนเขาจะโดนแกล้งเรื่อยไงในกองอ่ะ
ทิงเรื่องนี้
อืม
โดนทั้งกองเลยค่ะ
แต่เขาก็น่ารักมากเลย
ใช่
ค่ะ
นะ
คน
ค่ะ
เขาแบบว่าพุ่มกับบอกอะไรเนี่ยเขาก็จะเก็บเก็บเก็บ
เอ็นดู
อืม
อีกหน่อยก็เก่งค่ะ
ใช่
ใช่
ค่อยๆไป
ค่ะอ่ะ
ค่ะ
แต่หล่อแน่นอน
เออ
หล่อหล่อ
เออ
ใช่
จริงๆหล่อค่ะ
confirm
คือคือเรียกว่าเบื้องหลังเนี่ยก็สนุกสนานนะส่วน
หล่อค่ะ
ค่ะ
เบื้องหน้าก็ติดตามกันนะคะวัน
ค่ะ
ค่ะ
จันทร์ที่จะถึงนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ
ค่ะ
ทีนี้กิจกรรมกิจกรรมมีไหมคะก่อนที่เราจะได้ดูกันวัน
นี่
อ่าเนี่ยนะเราก็แบบว่าช่วงโควิดเนี่ยเราก็แบบว่าเอ๊ะอยู่บ้านเฉยๆเนาะมันก็จะดู
จันทร์ อ่า
เหงาเหงา
อ่า
เรามีเอ่อเขาเรียกอะไรอะ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์มาแจกนะคะ
มีหน้ากากด้วย
หนึ่งอย่างแล้วนะอันนี้
อ่า
นี่
แอลกอฮอล์เป็นหน้ากากกันน้ำแล้วก็แอลกอฮอล์อันนี้ป้องกันตัวเอง
ค่ะ
อ่า
แต่หลังจากนั้นเนี่ย มันจะมีรายการที่ทำอาหาร
อ๋อ
คุณคิดว่าคุณทำอะไรที่มีส่วนประกอบของปลาร้า
อ่า
แล้วมันอร่อย
ค่ะ
อ่าคุณทำอร่อยห้าอย่างคุณเลือกมาเลยอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ชิงรางวัลเงินเป็นแสนเลยนะกว่าแสนบาทนะ
อ่า
อ๋อ
อ่ามันเป็นที่ตั้งต้นของถ้าคนไม่มีตังเนี่ยคุณก็ก็อาจจะได้เงินอันเนี้ยเอาไปตั้งต้นทำมาหากินได้
อ่า
โอ้ยดีจัง
ค่ะ
อ๋อ
นะเยอะ
เลย
ก็เยอะอยู่ส่งไป
ก็ส่งไปที่รายการเอ่อแซ่บพาซ่า
สปาซ่า
แซ่บพาซ่าค่ะ
อ๋อเริ่มวันไหนคะ
เริ่มวันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอ๋อวันที่รายการเอ่อละครออกอากาศอ๋อถ้าคุณมีสูตรปลาร้า
ใช่วันที่ละครออกวันแรก นะคะ อ่าแปลกๆนะอ่าแปลกๆแล้วอร่อย
ใช่ไหมแปลกๆอืม อ๋อ
อื
ค่ะ
ม
ส่งให้ชิปกินได้
อาชีพกินได้
ชิปกินได้
ชิปกินไหมปลาร้า
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ชิปกินได้เล็กน้อยค่ะแต่ชิป
ถึงเทพธิดา
กินมากไม่ได้
คือถ้ามีกลิ่นเฉยๆได้ค่ะ แต่ว่าแบบถ้าเป็น คือชิวยังไม่มีภูมิต้านทานขนาดนั้นค่ะ
แต่ แต่นี่ฝั่งนู้นตรงชุดแดงนี่
อันนี้ชอบเล
อ่า
อ๋อนี่คือ
ยค่ะ
อันนี้
เทพธิดาปลาร้า
ฝั่งนี้ได้อยู่ค่ะได้อยู่
อันนี้แบบว่าจ้ำประแดกเลยค่ะ กินเป็นตอนเลยค่ะคนนี้
อ๋อ
โอ้ยเฮฮามาก
ค่ะ ค่ะนะก็มีกิจกรรมสองอย่างคือมีสูตรก็ส่งไปที่แซ่บพาซ่าส่วนกิจกรรมที่แอลกอฮอล์เจลเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจกผ่านทางโต๊ะข่าวบันเทิง
แอลกอฮอล์เจ ล ใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
นะคะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะปัง
ขอบคุณทั้งสาม
ขอบคุณค่
ปังปัง
ท่านมากนะคร
ะ
เรียกว่าเป็นละครที่เหมาะกันในช่วงโควิดก็ทุกคนต้องการอารมณ์ดีนะ
ับ
ใช่ค่ะ
คะ
ใช่
วันจันทร์นี้แล้วหนึ่งทุ่มนะคะช่องสามกดสามสิบสามค่ะ
หนึ่ง
ตอนนี้เตรียม
ค่ะ
ค่ะ
ดูละครใหม่กันให้หนำใจเลยช่วงหน้าครับผมเรามาดูกันว่าใคร